อย่าอย่าต่อยกลับมาเนอะ
เดี๋ยวค่อยๆอยู่ในกระเป๋าเอออยู่ในกระเป๋า ให้ทีแล้วก็มาชงแผลทีหนึ่งสำออยไหม
อืม
อย่ากระชาก น้ำต้องให้แล้วปล่อยเลยอ่ะ
ไม่ต้องแย่งกันนะ
อืม อืมใช่
เพราะไม่งั้นไม่งั้น
พอมันงับแล้วปล่อยเลยอ่ะ
ใส่ปากแล้วปล่อยเลย
อย่า เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเชิญพี่ไม่กินยานะ
เมื่อเช้าไม่ได้กินผักไม่ใช่เหรอ
กินเยอะเลย
ลมเต็ม
ไม่อิ่มเหรอถามจริง เพลินเลยอ่ะ ใส่ถุงมือไปอีก
เอามาผิดกี่อันเนี่ย
เอามาสามครบไปแหละแต่มันก็ไม่ได้เต็มสักอันนึงหรอกเพราะว่าไม่กล้าลบรูปออก
หรือฟอร์แมตออกไปช่วงนึงแล้ว
นี่คือสองคนกำลังเถียงกันอยู่ว่ายังไงกับหนูเนี่ย
เอาเหมือนกันแต่ไม่
แค่หนูเป็นแผลเองพี่
ที่ว่าจะทำผัก
อ่ะเดี๋ยวนะ
ไปล้างแผล
เดี๋ยว ไม่ได้พูดอะไรเลย พี่ไก่หมดเลย ถ้าเป็นแม่หนูเนี่ยแม่หนูจะด่าทีก่อนแล้วค่อยทำแผล
งั้นขอท้าก่อน
เอาหมดเลย
ขอยาต้นคนเดียว